เอาเกลือมานำบ่
เอามาอยู่
ใส่ พูดบอก เพราะคันอยุพุ่นมีคนจะเอา
ไปเอาหน้ามันใส่หน้ามันใหม่มั้ง
ใส่
ได้แต่ว่าที่ยังง่วง
หน้าใหม่มั้ง
แช่น้ำเกลือไว้น้ำ
ไอ้ฟิล์มอีปอว่ากันเนี่ยเอามาแล้วมันกับกับเมียสมบอก
มันไปซื้อเราแล้วค่อย
บอกมันบอกไปกินข้าวอยู่พี่สมบอกว่ามันกินข้าวกับเมีย
เลยบอกมันไป ซื้อเราแล้วค่อยก็เลยบอกมันเข้าไปเอาอันของเขาโอเคค่ะจะข้ามของเขา
อุ้ยต้องโน้มตัวลงเลยปลาคอตัวนี้ตัวตัวใหญ่ครับนะครับ จักโลครับตัวนี้ครับ คิดว่าจักโลครับ
บักไดเดี๋ยวมาหันหน้าเอานี่วะบักแสงมึงบ่หันนี่
เออบ่ลมบ่ลม
โอ้ยก็เอาล่มเป่าทานนั่นตัวนอกมึงเนาะ
บ่บ่ มันบ่นี่
บ่ให้อารมณ์ขึ้นเหนือ
ว่า
โอ้ยร่มใต้แต่บ่เย็นนี่
เออ
โอ้ในช่วงระยะนี้ร่มใต้เนาะ
อืม
อุ้ย สุดยอดเลยครับตัวนี้ครับสุดยอดสุดยอด
โง่ครับบักแสง
เออ เดี๋ยวจะว่าให้กันเด้อลูกพี่แล้วลูกน้อง
ไม่เส
บ่ต้องเอาล่มมันเป่าตัวมันจังสิได้
บ่แม่น
กล้าเร็วเนาะ
ถ้ากิน
อารมณ์มาด้วยนะผู้ของเอามานะลงมาด้วยมันเอามาแล้วน่ะลงตัวนึงตัวนึงมันลงแล้วน่ะ
เดี๋ยว พอแล้วมึงไปใส่ไปนั่งกิน
อ๋อ
พอ ปิด กาบกาบทิ้งไปใส่นอน
วิถีชีวิตของอีสานก็เป็นแบบนี้แหละครับมันบอกคือที่เราพูดบ่เบิ่งไอ้
แล้วข้าวกี่
หนาวหนาวกาบกาบสิหนาวเบิ่งเนี่ย
เห็นแล้ว
มันเห็นอยู่มันมองมันได้ยินเสียงมัน
เออ
เห็นกับพ่อล่าง
มันบ่ฟดบูบูบูเลยแต่ว่าไฟบ่แรงปานนั้นใช่เลย
พี่เอามาไว้พี่ก่อน เอาลงนี่ก่อน
บอกว่าไฟไฟทานมันบ่คือไฟแก๊สมันบ่
นี่นี่มึงเอาลงนี่ก่อนนี่
มันบ่ฟดบูบูหรอก
เออเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวกูสิค่อยๆตักใส่
ต้องเดียวเลย
เออ
ๆย่ำ
กูอยู่ลิ้นเนาะ
เออแต่ว่าบักแสงยอมรับมันไม่ได้เลี้ยง
อัน
ย่ำ
เลี้ยงหรือว่ามันสิ
เพิ่นว่าโลกสวยไปไกลๆตีนครับตัวนี้วิถีวิถีชีวิตของกูหั่นไอ้จอนนี่มือปราบเพิ่นเพิ่นพาว่าครับ
โลกสวยไปไกลๆตีน
ว่าวิถี
วิธีอีสาน
วิถีของกูหั่นไอ้จอนนี่มือปราบเพิ่นพาว่า
ใช่หรือเปล่า
ไอ้จอนนี่มือปราบครับเพิ่นพาว่าครับ
ตอนนี้มันกลับ
จอนนี่จอนนี่
ครับ
เฟซโลกให้เลย
จอนนี่ที่ศาล
ครับจอนนี่มือปราบเพิ่นพาว่า
พอแล้วพอแล้วพอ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 
บ่ไปบ่ไปทายเอาหน้าผู้กองมันเลย
บ่บ่ครับบ่บ่ถ่ายครับบ่ถ่ายหน้าผู้กองครับ
พอ
ตอนนี้มือปราบเพิ่นก็อยู่อุบลเฮานี่ครับ ตัวนี้มาเบิ่งการปรุงแต่งเกล็ดปลาครับ
ผมลูกทุ่งนะครับมาจากวิถีอีสานผมแบบนี้แหละครับมันการ
อุ้ยมันมีตั้งร้อยคลิปพันคลิปหมื่นคลิป
เออก็แล้วแต่
เออ
เรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาอยู่ที่นี่เราผู้กองแล้วว่า
เยอะแยะอืม
ล่าสุดเพิ่นก็ไปจับโจรอยู่อยู่วารินครับ
อ่า อ่า
ที่หมู่ขาหมู่นะครับ
อ่าบรรพบุรุษผมก็ทำแบบนี้แหละกินผมก็มีชีวิตอยู่
ของจอนนี่มือปราบ ผมกับ
เกือบร้อยปีแล้วบรรพบุรุษผมก็
จอนนี่มือปราบเพิ่นก็เป็นไอไอไอดอลผมครับ
เออเสียนวดโทรศัพท์เสียด้วยแสงโอ้เสียแล้วบ่เนี่ย
บางทีคลิปนี้อาจเป็นคลิปแจ้งเกิดผมก็ได้ครับ
เอาเอาพอแล้วพอแล้วใส่ใส่
เสียที่พวก
บ่เป็นหยังครับผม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 ถ่ายแต่ปลาครับบ่ได้ถ่ายหน้าพ่อครับ
เอาหาเดี๋ยวสิ ครับ
เสียงเสียงที่เฮ็ดคลิปก็ต้องตัดคลิปออก
เขาเงินเฮาพร้อม
ตัดต่อคลิปตัดต่อคลิปให้มันเป็น ตัดเสียงตัดหยังออก
ไอดอลผมมาจากจอนนี่มือปราบ